สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surelyกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่1มีนาคม 2567 เราเจอกันวันนี้ตรงกับวันที่23กุมภาพันธ์ หลังจากที่ไปทำพิธีบายศรีสู่ขวัญเสร็จเรียบร้อยก็มาเริ่มต้นกันกับการทำคลิปวิดีโอเหมือนเดิม ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาแบบรวมๆกว้างๆให้กับคนที่เกิดราศีกันย์ท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกันย์ก็มาดูคลิปนี้ได้เช่นเดียวกัน ราศีกันย์คือคนที่เกิดระหว่างวันที่17กันยายนถึงวันที่16ตุลาคมเรื่องราวคนราศีกันย์ชาวลัคนาราศีกันย์ในรอบปักนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวสักครู่เราไปคุยกันก่อนอื่นฝากไว้นิดนึงช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์Surelyยังคงเหมือนเดิมทั้งเบอร์โทรศัพท์ 0911451591 หรือ ID Line 0911451591 รวมถึงแฟนเพจ Facebook สนอกสนใจที่อยากจะแอดมาเป็นเพื่อนหรืออยากจะให้ไปทำพิธีบายศรีสู่ขวัญไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่งงาน ช้อนขวัญต่างๆหรือว่างานพิธีบายศรีสู่ขวัญทั่วไปรับหมดโทรติดต่อเข้ามาได้เลยไม่มีปัญหานะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันดูซิว่าที่ผมโพสต์ไว้ในหน้าเพจของคนราศีกันย์ที่บอกว่าความเป็นอยู่จะค่อยๆเริ่มต้นดีขึ้นรวมถึงเรื่องราวของการเงินในงวดวันที่1มีนาคมคนราศีกันย์ก็ยังมีเรื่องของการเงินโชคลาภแวะเวียนมาถึง ส่วนว่าจะมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราค่อยไปคุยรายละเอียดกันตอนนี้เรามาว่ากันเรื่องของการงานก่อน ชาวราศีกันย์ในกรณีถ้าเป็นพนักงานบริษัทห้างร้านงานที่ทำเป็นกลุ่มเป็นทีมไม่ค่อยจะราบรื่นนักแต่ถ้างานทำเดี่ยวๆทำคนเดียวอันนี้ถือว่าไปได้ในทิศทางที่ดีกลุ่มคนที่กำลังอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานในช่วงปักนี้ดวงมีเรื่องราวดีๆรออยู่ตรงหน้าให้เรายื่นเอกสารยื่นอะไรให้พร้อมเรียบร้อยซะก่อนหลังจากพ้นเดือนนี้ไปแล้วค่อยเริ่มต้นในการที่จะไปสอบสัมภาษณ์อะไรต่างๆก็ว่ากันไป สำหรับท่านที่ทำงานทั่วๆไปแบกหามงานก่อสร้างขับรถขับราแก๊ปฟกแก๊ปฟู้ดต่างๆในช่วงปักนี้การงานถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับเพราะด้วยว่ากิจการของคนราศีกันย์ในรอบปักนี้ที่โดดเด่นคืออาหารจานด่วนอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวผัดทงผัดไทยหรือจะเป็นร้านโชห่วยมินิมาร์ทซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆอันนี้หากทำธุรกิจประเภทส่วนตัวอันนี้จะไปได้ในทิศทางที่ดีรวมถึงคนที่ทำธุรกิจร้านทองเครื่องเพชรเครื่องประดับหรือร้านตัดสะซอยหรือคนที่ทำ beauty shop ต่างๆในรอบปักนี้ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีครับเรื่องราวของการงานชาวราศีกันย์ในรอบปักนี้ดูเหมือนยังไม่มีอะไรน่ากังวลใจจะมีบ้างก็เกี่ยวกับการที่จะไม่ค่อยลงรอยกันในกรณีถ้าทำเป็นทีมยกเว้นแต่ทำคนเดียวนี่ไปได้ดี คนราศีกันย์ท่านใดหากมีแนวคิดอยากจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวหลังจากที่เป็นลูกจ้างเข้ามานมเนแล้วอยากจะลองออกมาทำบ้างในรอบปักนี้ถือว่ามีนิมิตหมายที่ดีบางคนอาจจะกำลัง plan หรือว่ามองหาสถานที่อยู่ซึ่งต้องเรียนว่าประมาณวันที่ 24-25 เนี่ยคนราศีกันย์จะมีโอกาสได้เจอสถานที่ที่บริบูรณ์สมบูรณ์ต้องบอกว่า perfect จนพร้อมที่จะให้คนราศีกันย์เริ่มต้นลุยธุรกิจได้เลยแล้วถ้าหากจะทำในช่วงปักนี้หากคุณมีความพร้อมทุกอย่างคุณสามารถลงมือทำได้ บางคนอาจจะเริ่มต้นจากงานธุรกิจเล็กๆขายอาหารตามสั่งอาหารจานเดียวข้าวพงข้าวผัดหรืออะไรต่างๆเหล่านี้คนราศีกันถ้าทำแบบนี้ก่อนเริ่มต้นจะไปได้ในทิศทางที่ดีในอนาคตนะครับ หากมองเรื่องของอุปสรรคปัญหาคนราศีกันจะมีอย่างเดียวก็คือว่าในรอบปักนี้งานอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานไม่ค่อยลงรอยกันการเงินใช้จ่ายเยอะแต่ก็ดีหน่อยตรงที่ว่ามักจะมีเงินหลุดมาหาอยู่เรื่อยๆเป็นประมาณนี้ ความรักคนราศีกันรอบปักนี้พึงระวังเรื่องของรักซ้อนมือที่3รวมถึงระมัดระวังเรื่องของคนที่จะเข้ามาจีบเราบางครั้งมีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วหรือบางทีเราอาจจะไปแอบหลงรักคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของเหล่านี้จะปรากฏขึ้นแต่ถ้าคนราศีกันท่านใดกำลังคบค้าสมาคมอยู่กับคนต่างชาติช่วงปักนี้บอกเลยว่าคุณมีเรื่องราวที่ดีๆพอพ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ไปแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศไปแต่งงานแต่งการไปจดทะเบียนสมรสหรือไปหาคู่รักที่เรากับเขาพบกันทางอินเทอร์เน็ตอะไรก็ว่ากันไปซึ่งต้องบอกว่าการพบเจอเนื้อคู่ในคราวนี้ของคนราศีกันอยู่ในทิศทางที่ดีครับไม่ได้มีปัญหาแต่ประการใดเหล่านี้จะเป็นเรื่องของการงานและก็อุปสรรคปัญหาเล็กๆน้อยๆของคนราศีกันนอกนั้นอย่างอื่นยังไม่มีอะไรนะครับที่สำคัญด้วยนะฮะคนราศีกันยังมีโอกาสที่จะได้รับของฝากของถูกใจบางคนอาจจะเป็นกำไลเป็นแหวนเป็นสร้อยคอทองคำเป็นแหวนเพชรแหวนพลอยอะไรก็ว่ากันไปถือว่าโดดเด่นพอสมควรในช่วงปักนี้ มาต่อกันในเรื่องของการเงินการเงินชาวราศีกันอย่างที่ผมเรียนไว้ว่าช่วงปักนี้คนราศีกันมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เพราะฉะนั้นหากเรามองเงินนอกระบบถือว่าเป็นไปในทางที่ดีแต่ถ้าเป็นเงินในระบบเช่นทำธุรกรรมทางการเงินกู้แบงก์กู้ธนาคารได้แต่ว่าอาจจะรอจนไปปลายเดือนเลยยิ่งถ้าคนราศีกันท่านใดกำลังอยากจะปรับปรุงร้านอยากจะกู้เงินมาตกแต่งร้านหรืออยากจะซื้อบ้านใหม่หรืออยากจะซื้อรถใหม่ถ้าเป็นแบบนี้ทำได้เพียงแค่ว่าอาจจะช้าบ้างนิดๆหน่อยๆแต่สุดท้ายก็สามารถที่จะผ่านพ้นได้ด้วยดีคนราศีกันเรื่องราวของการเงินเนี่ยนอกเหนือจากเงินที่กู้แบงก์กู้ธนาคารได้ยังจะมีเงินมาจากคนรักคู่ครองด้วยอันนี้ไม่นับดวงการเงินที่จะได้จากการเสี่ยงโชคบางคนอาจจะได้เป็นของขวัญของฝากบางทีอาจจะได้เป็น pocket money อะไรก็ว่ากันไปหรืออาจจะเป็นพวกคูปองของขวัญต่างๆจากห้างสรรพสินค้าโน่นนี่นั่นแบ่งมาให้ถือว่าดวงการเงินกำลังเริ่มต้นปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นสำหรับคนราศีกัน ส่วนเรื่องของการเสี่ยงโชคชาวราศีกันมีดวงในเรื่องของการซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่งวดนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มีแนวโน้มที่คุณจะประสบความสำเร็จได้เลขรางวัลที่2ที่3ที่4ที่5หรือบางคนอาจจะเป็นรางวัลที่1เลยก็มี บางท่านอาจจะเป็น3ตัวหน้า3ตัวท้ายแต่ว่าเป็นชุดใหญ่5ใบ10ใบก็ว่ากันไปตามบุญบารมีของแต่ละคน ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับจะมีโชคมีลาภการงานการเงินความรักสมบูรณ์บริบูรณ์สุขภาพร่างกายไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บจะต้องมีบ่อกเกิดมาจากเรื่องของบุญธรรมความแต่ง มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาเกี่ยวกับเรื่องของบาปบุญคุณโทษเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำอะไรสักอย่างจะมีโชคมีลาภต้องเกิดขึ้นจากกุศลผลบุญจะนำพาเพราะเป็นเงินที่เราได้มาจากการซื้อเล็กๆน้อยๆลงทุนไปแค่ไม่กี่สตางค์แต่เราก็ได้เงินแล้ว สำหรับในรอบปักนี้ชาวราศีกันหากแม้คุณเป็นคนที่เข้าวัดทำบุญอยู่สม่ำเสมอไหว้พระสวดมนต์อยู่เรื่อยๆคุณก็มีโอกาสที่จะได้ลิ้มรสของความโชคดีได้มีโอกาสลิ้มรสของความร่ำรวยจากโชคลาภของคุณเอง แต่ถ้ารู้สึกว่าการบุญกุศลของเราดูจะน้อยนิดไม่ค่อยจะได้ทำแล้วอยากจะลองทำดูสักหน่อยไม่ได้หวังที่จะได้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่แต่หวังเพื่อความสุขทางใจแนะนำอย่างนี้ชาวราศีกันในรอบปักนี้เน้นการทำบุญแบบทำบุญเททองหล่อพระยิ่งถ้าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ฝ่ายธรรมยุทธ์ด้วยแล้วต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆกรวดน้ำทำบุญตักบาตรตามโอกาสในช่วงเช้าๆหรือช่วงวันพระก็ได้บริจาคโลงศพให้กับศพไม่มีญาติตามมูลนิธิต่างๆตามกำลังศรัทธารวมถึงการบริจาคปัจจัยซื้อที่ดินถวายวัดนะครับอันนี้ก็ตามกำลังศรัทธาเช่นเดียวกันและสุดท้ายหมั่นสวดมนต์เจริญภาวนาอยู่เป็นเนืองนิดพยายามทำจิตของตัวเองให้มันบริบูรณ์สมบูรณ์แล้วก็เริ่มใส่ศรัทธาในพระศาสนาเชื่อในบาปบุญคุณโทษแล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาเมื่อคนราศีกันทำบุญสุนทานแล้วอยากจะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลรวมถึงเพื่อจะได้มีโชคมีลาภบ้างควรทำแบบไหนอย่างไร รอบปังนี้ชาวราศีกันมีพระปางประจำวันเกิดอยู่ก็คือหลวงพ่อวัดไร่ขิงอันนี้คนราศีกันแนะนำให้ไปที่วัดไร่ขิงด้วยหรือจะเป็นการเข้ากราบขอพรโชคลาภกับองค์พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกหรือจะเป็นพระพุทธชินราชที่พิษณุโลกหลวงพ่อโสธรก็ได้หลวงพ่อปลดหนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นหลวงพ่ออีก็ได้กราบนมัสการขอพรโชคลาภกับองค์พระนอนวัดบางพลีใหญ่กลางจะส่งผลดลบันดาลให้ยิ่งประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่เรามุ่งหวังมากยิ่งขึ้นนะครับก็ด้วยเพราะว่าคนราศีกันในรอบปักนี้มีทิศมงคลนำโชคอยู่2ทิศก็คือทิศเหนือกับทิศตะวันออกหากแม้นเราอยู่ใน2ทิศนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อโสธรก็อยู่ทางทิศตะวันออกหลวงพ่ออีเหล่านี้นะครับหรือจะเป็นองค์พระพุทธชินราชก็อยู่ทางทิศเหนือคนราศีกันถ้าอยู่ใน2ทิศตะวันออกกับทิศเหนือสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระคู่บ้านคู่เมืองที่อยู่ในภาคในทิศของเราได้เลย แต่ถ้าไม่ได้อยู่ใน2ทิศนี้ก็แนะนำอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับ คราวนี้มาว่ากันในเรื่องของดาวคู่มิตรเลขมงคลวันที่เวลาสถานที่ในรอบปักนี้คนราศีกันมีดาวคู่มิตรเป็นผู้หญิงร่างท้วมผิวขาวอายุเนี่ย40 ปีขึ้นคนนี้เป็นขาจรมาจากทางทิศใต้จะนำโชคลาภการเงินมาให้กับคนราศีกันเวลาจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ในกรณีถ้าซื้อแผงประจำคนราศีกันให้เน้นผู้หญิงที่มีลักษณะแบบนี้รวมถึงทิศทางและก็วันที่เวลาจะดีมากๆสถานที่ด้วยจะดีมากครับ สำหรับเลขมงคลนำโชคมีอยู่ด้วยกัน5ตัวก็คือเลข1 2 3 4แล้วก็เลข9วันที่24 25 28 29และวันที่1เวลา 7:23 น. 9:19 น. 10:19 น. 16:19 น.และเวลา 19:19 น.
สำหรับสถานที่อันเป็นมงคลอุดมฤกษ์ในการที่จะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ของคนราศีกันย์คือหน้าร้านทองหน้าร้านเครื่องประดับหน้าร้าน beauty shop หรือหน้าร้านตัดผมร้านสะซอยต่างๆเหล่านี้ได้หมดหน้าร้านอาหารริมทางเวลาขับรถขับราไปไหว้พระทำบุญหน้าวัดวาอารามต่างๆที่เราเดินทางไปทำบุญก็ได้หรือจะเป็นหน้าโรงพยาบาลรวมถึงหน้าร้านทองหน้าแบงก์แล้วก็ที่สุดท้ายคือ เวลาเราเดินทางไปในโรงพยาบาลไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนราศีกันย์เสี่ยงโชคตรงนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสถานที่เหล่านี้เป็นสถานที่ที่จะนำมาซึ่งเรื่องราวของการเงินโชคลาภในกรณีจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่แต่ถ้าไม่ได้ปรารถนาในเรื่องของหวยของลอตเตอรี่คนราศีกันย์ก็จะมีเงินจากการทำงานเงินที่ได้จากการกู้แบงก์กู้ธนาคารซึ่งจะมีโอกาสดีๆผสมผสานให้คนราศีกันย์โดดเด่นเป็นไปในทางที่ดีในรอบปักนี้นะครับ ส่วนว่าจะถูกมากถูกน้อยอันนี้ก็อยู่ที่บุญธรรมกำแต่งของแต่ละท่านบางคนอาจจะทำบุญมาไม่เท่ากันการเงินอาจจะมีมากมีน้อยหรืออาจจะอยู่ในภาวะวิกฤตก็เป็นไปได้แต่ในช่วงปักนี้ทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายและดีขึ้นตามลำดับขอแค่คุณมีความศรัทธามีความเชื่อในสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้แล้วรับรองได้เลยว่าคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องราวต่างๆทั่วๆไป เหล่านี้เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีกันย์มหาเฮงอันดับที่2/2ประจำวันที่1มีนาคม2567กับผมหมอกฤษณ์ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับท่านใดที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบ Exclusive ตัวต่อตัวก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ หมอกฤษณ์ Surely 0911451591 หรือ ID Line 0911451591 รวมถึงแฟนเพจ Facebook นะครับ KLIDSURELY แค่นี้เราก็จะได้เจอกันแล้วเอาละครับกับราศีกันลากันไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับราศีถัดไปวันนี้มีความสุขมากๆสวัสดีครับ